ค่ะตอนนี้นะคะหน่อยอยู่ที่วัดอัมพวันค่ะแล้วก็ด้านหลังหน่อยนี้นะคะองค์หลวงพ่อขาวค่ะองค์หลวงพ่อขาวเนี่ยนะคะมีอายุยาวนานมากกว่าสี่ร้อยปีเลยเนาะตามประวัติของวัดนะคะเขาบอกว่าหลวงพ่อขาวเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยคนพื้นที่ในอำเภอเสาไห้เนี่ยนะคะเวลาในสมัยอดีตเนาะนานมาแล้วแหละเวลางัวหายควายหาย ตามไม่เจอค่ะก็ต้องมาจุดธูปกับองค์หลวงพ่อนะว่าหลวงพ่อ วัวหายควายหายท่านใดมากราบจะได้วัวควายกลับคืนหรือว่าวัวไม่สบายเกิดโรคระบาดนะคะก็จะโรคนั้นก็จะรักษาหายค่ะเป็นที่รู้กันอยู่ในละแวกอำเภอเสาไห้นะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ใช่ไหมคะหลวงปู่ย้อยเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสใครจะมากราบหลวงปู่ย้อยทุกครั้งหลวงปู่จะบอกว่าให้มากราบองค์หลวงพ่อขาวก่อนวิหารของหลวงพ่อขาวเนี่ยอยู่ด้านในนะคะเดินตรงเข้ามาส่วนวิหารของหลวงปู่ย้อยที่มีสรีระสังขารนะคะก็จะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะเวลามากราบหลวงปู่ย้อยอย่าลืมเข้ามากราบหลวงพ่อขาวด้านในด้วยนะคะกราบขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่หน่อยแนะนำนะคะ หน่อยอยู่ตรงข้างๆเทศบาลเสาให้ค่ะและตอนนี้นะคะหน่อยมานี่เลยร้านเกี๊ยวกรอบ โบราณค่ะมีอายุยาวมากร้อยกว่าปีอีกแล้วมาที่ไหนก็ร้อยกว่าปีเนาะแล้วก็เป็นวิถีชุมชนมากแล้วก็เมืองสะอาดมากเลยนะเป็นบ้านเก่าๆอ่ะหน่อยมาวันธรรมดาใช่ไหมวันพฤหัสคนเลยน้อยนะคะแต่เสาร์อาทิตย์คนเยอะมากเราไปกินเกี๊ยวด้านในกันดีกว่าปะ ตอนนี้นะคะหน่อยอยู่ที่ร้านเสาพาณิชย์ค่ะร้านนี้นะคะร้านเกี๊ยวอ่ะเปิดมายาวนานกว่าร้อยปีอีกแล้วค่ะแล้วก็เกี๊ยวเขานะคะแป้งบางมากๆเลยค่ะวันนี้นะหน่อยสั่งทั้งอ่าผัดไทยเกี๊ยวกะเพราเกี๊ยวและก็เกี๊ยวทอดค่ะ อืม อืม แป้งกรอบบางมากเลย อืม บางแบบจริงจังแล้วหน่อยก็ถามว่าทำยังไงเขาบอกว่าตีแป้งบางมากค่ะ เขาใช้การตีแป้งนะ อืม อร่อยอะอยากซื้อกลับกรุงเทพ เดี๋ยวจะถามเขาว่าซื้อกลับกรุงเทพได้หรือเปล่า มันจะเป็นป่นไหมอะ มันอร่อยมากเลยนะ